สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวเอ่อที่น่าสนใจมากๆจากแอฟริกาตะวันตกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาดเซค่ะ ที่หลายคนอาจจะแบบรู้จักแค่ว่าเป็นผีดูดเลือดหิ่งห้อยอะไรทำนองนั้น แต่ว่าข้อมูลที่เราไปค้นมาเนี่ย โอ้โห มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คืออาเซเนี่ยไม่ใช่แค่ตำนานเฉยๆนะครับ มันโยงไปถึงเรื่องความเชื่อเอ่อจิตวิญญาณ โครงสร้างสังคม แล้วก็อืมน่าเศร้าที่มันยังส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วยอ้อต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าคำว่าแอดเซในตำนานเนี้ยไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้เครื่องมือช่างนะครับ แค่บังเอิญเสียงเหมือนกันเฉยๆครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะดีเลยค่ะที่บอก งั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาแกะรอยอาดเซกันเลยตั้งแต่แบบ เอ๊ะหน้าตามันเป็นยังไงแน่ในตำนาน แล้วบทบาทเรื่องคุณไสยนี่มายังไง แล้วก็ที่สำคัญคือผลกระทบต่อสังคมกาหน้าในตอนนี้เลย โอเค งั้นเริ่มจากภาพจำแรก ๆ ก่อนเลยนะคะ ในตำนานเนี่ยเขาว่าอาดเซมีสองร่างใช่ไหมคะ ร่างแรกก็คือเอ่อแมลงเรืองแสงที่ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นหิ่งห้อย
ครับผม
ลอยเข้าบ้านตอนกลางคืนมาดูดเลือด โดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะทำให้ป่วยหรือบางทีก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่ารูปลักษณ์คือไอ้ร่างแมลงเนี่ยเอ่อมันจับต้องไม่ได้นะครับ คือแทรกซึมได้หมดเลย ประตูหน้าต่างกำแพง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของภัยที่มองไม่เห็น
โห
แต่ว่านะครับ แต่ถ้าถูกจับได้เมื่อไหร่ อันนี้แหละ อาดเซ่จะถูกบังคับให้คืนร่างเป็นมนุษย์ อาจจะดูแบบน่าเกลียดน่ากลัว หรือบางทีก็เหมือนคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อ้าวแล้วไงต่อคะพอเป็นคนแล้ว
ซึ่งในร่างมนุษย์นี่แหละครับ ที่มันเปราะบางสุดๆ แล้วก็ถูกจัดการถูกฆ่าได้
อ๋อ แปลงร่างได้แต่พอเป็นคนกลับอ่อนแอลงเหรอคะเนี่ย แปลกดี
ใช่ครับ และตรงนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย คือคำว่าอาเซ่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงตัวประหลาดอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือพลังหรือคุณไสยอย่างหนึ่ง
พลังเหรอคะ
ครับ เป็นพลังที่คนเป็นๆนี่แหละครับ ควบคุมมันอยู่ คนกลุ่มนี้เขาเรียกว่าอัตเซโตส
อ๋อ อัตเซโตส
ครับ อันนี้คือต่างจากแวมไพร์ฝรั่งเลยนะ เพราะมันไม่ใช่ผีไม่ใช่ศพคืนชีพ แต่เป็นอำนาจในมือคนเป็น
อ้าวงั้นก็แปลว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนเป็นๆที่ใช้พลังลึกลับทำร้ายกันเอง ไม่ใช่เรื่องผีสางเท่าไหร่
ๆ ถูกต้องครับ
แล้วแล้วใครล่ะคะที่มักจะโดนชี้ตัวเป็นว่าแอดเจโทสเนี่ย
ประเด็นนั้นเลยครับคือเป้าหมายของแอสหรือแอดเซที่ถูกส่งไปเนี่ย มักจะเป็นคนที่อะไรน่าอิจฉา แบบว่า สวย รวยเก่ง ลูกน่ารัก แข็งแรงอะไรแบบเนี้ย
อืม
ส่วนคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็น a d s i t o s หรือคนใช้พลังเนี่ย ก็มักจะเป็นคนกลุ่มเปราะบาง คนจน ผู้สูงอายุ หรือผู้หญิงที่คนมองว่าขี้อิจฉา
เช่น
เช่น คนที่ไม่มีลูกก็อาจจะถูกสงสัยว่าอิจฉาคนมีลูก เลยส่งแอดเซ่ไปทำร้ายเด็กอะไรทำนองนั้นครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นวิธีอธิบายโชคดีโชคร้าย หรือว่าใช้จัดการความอิจฉาในชุมชนไปเลยนะคะ คือถ้าใครดีเด่นขึ้นมา ก็อาจจะถูกมองว่าโดนแอดเซ่เล่นงาน ต้องรู้จักถ่อมตัวแบ่งปันงี้เหรอคะ
ครับผมหรือถ้าใครเจอเรื่องร้ายๆ ก็โทษว่าเป็นฝีมืออาเซโตสไป มันก็เหมือนเป็นกลไกควบคุมสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลดความขัดแย้งจากความเหลื่อมล้ำความดิฉาได้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่เอ่อหนูว่าทึ่งมากเลย คือเขาพยายามเชื่อมอาเซตกับโรคจริง ๆ อย่างมาลาเรีย
อือหือครับ
ลองคิดตามนะคะ โจมตีตอนกลางคืน มากับแมลง ดูดเลือดทำให้ป่วยหนัก บางทีเพ้อหรือเสียชีวิต โดยเฉพาะเด็กๆ
ครับผม
อาการมันเป๊ะกับมาลาเรียที่มียุงเป็นพาหะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก ส่วนที่ว่าเป็นหิ่งห้อยก็อาจจะเพราะว่า แสงวับวับแวมแวมของมันมันไปตรงกับภาพของวิญญาณ หรืออเซโตสที่เชื่อกันว่าออกจากร่างคนทรงหรือคนใช้พลัง
อ๋อ
และในวัฒนธรรมแถวนั้นนะครับ หิ่งห้อยมันก็มักจะถูกโยงกับเรื่องลึกลับอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วย มันคือการเอาสิ่งที่เห็นในธรรมชาติมาผสมกับความเชื่อเดิมๆได้แบบ เออลงตัวดีเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ เอามาอธิบายรวมกันไปเลย แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่ในตำนานหรือคำอธิบายทางสังคมนะคะ ที่น่าเศร้ามากๆเลยคือ ความเชื่อเรื่องอาเดเซอร์กับคุณไสยพวกนี้เนี่ย พอมาผสมกับแนวคิดเรื่องปีศาจจากศาสนาคริสต์เอ่อตอนยุคล่าอาณานิคม
ครับ
มันยังอยู่ค่ะ มันไม่ได้หายไปไหน แล้วก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมจริง ๆ ในกานาปัจจุบันนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้น่ากลัวมากคือมีรายงานเยอะมากครับ เกี่ยวกับการกล่าวหาผู้หญิง โดยเฉพาะคนแก่ คนจนว่าเป็นแม่มด
โหดร้ายมาก
ครับ พวกเขาถูกทำร้าย ทรมาน บางทีถึงขั้นฆ่า ยังมีเคสที่สะเทือนใจมาก ๆ ของคุณยายอาควาเดนเท อายุ เก้าสิบ ปี ถูกรุมประชาทัณฑ์จนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันยี่สิบ นี้เอง
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
แล้วหลายคนก็ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านต้องไปอยู่รวมกันในที่ที่เรียกว่าค่ายแม่มด ซึ่งสภาพความเป็นอยู่ก็คือแย่มากครับ ขาดแคลนไปหมด
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าความเชื่อที่ดูเหมือนนิทานพื้นบ้าน จะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่รุนแรงขนาดนี้ได้จริง ๆ แล้วเอ่อทางการเขาก็เหมือนจะยังแก้ปัญหานี้ไม่ค่อยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ท้าทายอยู่ครับผม สรุปแล้วนะครับ อาดเซจึงเป็นอะไรที่มากกว่าผีดูดเลือดในตำนานจริง ๆ มันสะท้อนทั้งความกลัวในใจคน ความสัมพันธ์ในสังคม วิธีที่คนพยายามทำความเข้าใจโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เอ่อร่องรอยจากประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และที่สำคัญมากๆ คือ ต้นตอพลังมันอยู่ที่คนเป็นๆนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ตายไปแล้ว ซึ่งต่างจากภาพจำแวมไพร์ของตะวันตกโดยสิ้นเชิงเลย
ค่ะ การเดินทางของอาดเซจากเรื่องเล่าตำนานมาสู่ข่าวหน้าหนึ่ง มันทำให้เห็นพลังของความเชื่อจริง ๆ นะคะว่ามันหล่อหลอมความเป็นจริงได้ขนาดไหน จากเรื่องในจินตนาการกลายเป็นปัญหาที่กระทบชีวิตคนจริง ๆ ได้
ครับผม มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่าไอ้ความเชื่อที่มันฝังรากลึก แม้จะดูเก่าแก่แค่ไหนเนี่ย มันยังคงมีอิทธิพลต่อการกระทำต่อสังคมในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง
อืม นั่นสิคะ
แล้วเราจะทำความเข้าใจหรือจะรับมือกับผลกระทบเหล่านั้นได้ยังไง ในโลกที่มันก็เปลี่ยนไปทุกวันๆครับ